ครับ สวัสดีครับ น้องๆทุกคนนะครับผมพี่ก๊อฟนะครับจาก Ignite by OnDemand เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาดูกันว่านะครับผม CUAAT แล้วก็ CUATS นั้นมีเนื้อหาอะไรบ้าง สอง ข้อสอบนี้นะครับสามารถนำไปใช้เพื่อสอบเข้าคณะไหนได้บ้างนะครับผมถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ ก่อนอื่นเลยนะฮะก็ต้องอธิบายให้น้องฟังก่อนว่านะครับผมมันขึ้นต้นด้วย ซี ยู ถูกไหมฮะ ซี ยู ก็จะมาจากคำว่าจุฬาลงกรณ์ University ก็คือเป็นข้อสอบนะครับที่ถูกคิดค้นนะครับโดยจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยสำหรับ CUAAT โดยหลักๆใหญ่ๆ ก็คือว่าจะใช้สำหรับสอบคณะที่เป็นสายศิลป์คำนวณครับผมอย่างเช่นนะฮะ บี บี เอ อี บี เอ นะครับผมหรือคนที่จะสมัครจิตวิทยานะฮะก็คือจิตต้องสอบ CUAAT และก็จะเป็นคนที่เรียนสายวิทย์ด้วยครับก็คือว่าคนที่จะสอบเข้า ไอ เอส อี หรือว่า บี แซ ในขณะเดียวกันคนที่จะเรียนสายวิทย์นะครับผมนอกจากจะสอบเลขแล้วแน่นอนครับเราเรียนสายวิทย์เราต้องสอบวิทยาศาสตร์ด้วยนะครับผมก็คือตัว CUATS นะครับผมเพราะฉะนั้น CUATS ก็จะใช้ยื่นสำหรับคณะ ไอ เอส อี นะครับผมแล้วก็คนที่อยากเรียน บี แซ ด้วยครับ ในรูปแบบการสอบครับของ CUAAT ครับ CUAAT ก็จะแบ่งออกเป็น สอง วิชาด้วยกันนะครับผมแล้วก็ต้องสอบพร้อมกันครับก็คือ Math แล้วก็ Verbal นะครับผมโดยที่ สอง วิชานี้ครับจะมีจำนวนข้อทั้งหมด ห้าสิบห้า ข้อนะครับผมโดย ห้าสิบห้า ข้อเนี่ยเขาจะให้เวลานะฮะเจ็ดสิบ นาทีคือ หนึ่ง ชั่วโมง สิบ นาทีนะครับในเลขแล้วก็ เจ็ดสิบ นาทีเหมือนกันครับใน part ที่เป็น verbal นะครับผมโดยที่ใน part ที่เป็นเลขนะครับน้องๆสามารถใช้เครื่องคิดเลขได้ด้วยนะครับแต่น้องไม่ต้องพกเครื่องคิดเลขเข้าห้องสอบนะครับเพราะว่าเครื่องคิดเลขเนี่ยเดี๋ยวเขาจะให้นะครับเป็นเครื่องคิดเลขเล็กๆนะครับทำได้แค่บวกลบคูณหารเท่านั้นเองโดยที่คะแนนเต็มครับของตัว CUAAT นั้นใน part เลขก็คือ แปดร้อย คะแนนใน part verbal ก็เป็น แปดร้อย คะแนนครับผมเพราะฉะนั้นรวมกันครับคะแนนเต็มคือ หนึ่งพันหกร้อย คะแนนในขณะที่ CUATS ครับ CUATS อย่างที่บอกไปครับก็ประกอบไปด้วยวิชา Physics นะครับผมแล้วก็วิชาเคมีเราจะสอบวิชา Physics ก่อนนะครับผมโดยที่ Physics เนี่ยจะมีทั้งหมด สามสิบ ข้อนะครับผมแล้วก็เคมีเนี่ยจะมีทั้งหมด ห้าสิบห้า ข้อ แต่ละวิชาครับจะให้เวลาทั้งหมด หกสิบ นาทีครับก็คือ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับก็คือเขาจะสอบฟิสิกส์ก่อนนะครับผม หนึ่ง ชั่วโมง ให้เวลาพักแป๊บหนึ่งนะครับแล้วก็สอบเคมีครับอีก หนึ่ง ชั่วโมงนะฮะคะแนนเต็มครับของทั้งสองวิชาคือ แปดร้อย คะแนน เพราะฉะนั้นคะแนนเต็มรวมของ CUATS ก็คือ หนึ่งพันหกร้อย คะแนน ทีนี้สิ่งที่สำคัญมากๆของ CUATS ก็คือว่าน้องๆครับจะต้องสอบได้คะแนนดีทั้งฟิสิกส์ทั้งเคมีทั้งคู่นะครับถึงจะยื่นได้นะครับไม่สามารถที่จะยื่นว่ารอบนี้ฉันได้ฟิสิกส์ดีฉันยื่นรอบนี้รอบนี้ฉันได้เคมีดีฉันยื่นอีกรอบหนึ่งไม่ได้นะครับต้องดีทั้งสองวิชาแล้วยื่นไปพร้อมกัน อันนี้เป็นข่าวดีอีกแล้วนะครับผมสำหรับคนที่มาสอบ CUAAT แล้วก็ CUATS นะครับผมเพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ยถ้าเราสอบพวก เอ เอส Subject Test นะครับผมราคาก็อยู่ประมาณ สี่พัน กว่าบาท ห้าพัน นะครับผมขึ้นอยู่กับจำนวนวิชาใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าเป็น CUAAT ครับราคาเนี่ยก็จะต่ำลงมาอีกนะครับผมก็คือเพราะว่ามันเป็นของคนไทยออกเองนะครับผมก็ไม่ได้มี cost ไม่มีต้นทุนอะไรมากนะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับถ้าเป็นแบบ paper นะครับผมแล้วก็ถ้าเป็นแบบ e-testing นะครับผมก็จะเป็นนะฮะ สองพันเก้าร้อย บาทนะครับผมทีนี้ความแตกต่างระหว่างกระดาษกับ e-testing ก็คือว่านะครับผม e-testing สอบบนคอมนะครับผมถ้าน้องๆคนไหนเนี่ยที่อาจจะไม่ได้ถนัดนะฮะในการใช้คอมไปแล้วก็ทดบนกระดาษมองคอมทดบนกระดาษแบบนี้นะฮะถ้าคนไหนไม่ถนัดก็ไม่ค่อยแนะนำอาจจะแนะนำเป็น paper ดีกว่านะครับผมแต่ข้อดีของ e-testing ก็คือว่าได้คะแนนสอบเร็วครับผมเนาะแล้วก็เหมาะกับคนที่ใช้คอมจนเป็นกิจวัตรอยู่แล้วและการได้ผลสอบที่เร็วกว่าเนี่ยก็มีผลนะครับในช่วงสำหรับการยื่นรอบท้ายๆนะครับผมสมมติว่าเราจะยื่นเดือนอ่า December อย่างเงี้ยนะครับแล้วมีรอบสอบตอน December เราก็จะได้ผลมาเร็วแล้วก็ยื่นได้เลยส่วน CUATS ครับหลักการคล้ายกันครับก็มีทั้ง paper แล้วก็มีแบบที่เป็น e-testing นะครับตัว paper ครับก็ราคา หนึ่งพัน บาทครับในขณะที่ตัวที่เป็น e-testing ก็คือราคาอ่า สองพันหกร้อย บาท ลักษณะก็เหมือนกันครับว่า e-testing นั้นก็จะให้คะแนนได้เร็วนะครับเพราะฉะนั้นก็จะเหมาะกับเวลาที่น้องๆเนี่ยอยากจะไปสอบในช่วงปลายปีก่อนจะยื่นการเก็บคะแนนครับของทั้ง CUAAT และก็ CUATS นะครับผมก็ได้ทั้งหมด สอง ปีครับเหมือนกับทาง เอ เอส และก็ เอ เอส Subject Test เลยนะครับผมเนาะเพราะฉะนั้นน้องๆก็ไม่ต้องเป็นห่วงครับแล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าพอมันเก็บได้ สอง ปีครับมันจะทำให้น้องๆเนี่ยสอบได้เร็วขึ้นนั่นคือน้องเนี่ยสามารถสอบได้ตั้งแต่ม ห้านะครับแล้วสามารถผิดพลาดได้ครับเพราะว่าในแต่ละปีครับเขาเปิดเนี่ยประมาณ สี่ รอบด้วยกันนะฮะ สามถึงสี่ รอบเพราะฉะนั้นเนี่ยน้องก็มีสิทธิ์ในการแก้ตัวถ้ามันเก็บได้ สอง ปีน้องก็อาจจะแก้ตัวได้ถึง ห้าถึงหก รอบด้วยกัน คนที่จะติดนะครับผมอาจจะบอกแบบเป๊ะๆไม่ไม่ได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแต่ว่าพี่ก็มีน้องคนหนึ่งฮะที่เป็นลูกศิษย์พี่นี่เองนะครับผมถ้าได้ที่หนึ่งประเทศเลยนะคนที่ได้ที่หนึ่งประเทศในปีก่อนหน้านี้นะครับไม่ใช่ปีล่าสุดนะฮะปีก่อนหน้านี้นะครับผมได้คะแนน CUATS เนี่ย หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ อันนี้คือที่หนึ่งประเทศนะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้คือสูงมากๆละ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่จะติดนะครับผมต่ำสุดเท่าที่เห็นนะฮะก็คืออยู่ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับผมถึง หนึ่งพันสองร้อยนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยน้องๆคนไหนที่เล็ง CUATS ไว้นะครับผมก็พี่ก็เล็งไว้เป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ประมาณนี้นะครับผมส่วนสำหรับตัวที่เป็น CUAT นะฮะเท่าที่พี่เห็นนะฮะสำหรับน้องๆที่จะเข้า ไอ เอส อี นะฮะเราใช้แค่ตัวที่เป็นเลขนะครับผมคนที่ติดนะฮะคนที่ได้แบบคะแนนสูงมากๆเลยเนี่ยคือได้ประมาณ เจ็ดร้อย อันนี้คือคนที่ได้สูงมากๆเลยนะนะอย่างที่หนึ่ง ไอ เอส อี ปีล่าสุดเนี่ยยื่นด้วยคะแนน CU-AT เนี่ยก็คือได้ เจ็ดร้อย นิดๆนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะคนที่ติดเนี่ยแล้วยื่นด้วย CU-AT เนี่ยนะครับผมก็จะอยู่ประมาณอ่าประมาณสักเกือบเกือบเจ็ดร้อย หกร้อย กว่านะฮะหกร้อยแปดสิบ หกร้อยเก้าสิบนะครับผมเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะให้ตัวเลขเนี่ยกับน้องๆเนี่ยประมาณแถวๆนี้ครับผมสำหรับน้องๆครับที่อยากจะได้คะแนน CUAAT แล้วก็ CUATS นะครับผมได้สูงนะครับเพียงพอที่จะติดคณะนะครับในฝันของน้องนะครับอย่างเช่น ไอ เอส อี นะครับผมก็อย่าลืมมาเจอกันนะครับผมมาเจอกับพี่ก๊อฟนะครับผมแล้วก็ทีมพี่ๆครูนะครับจาก Ignite by OnDemand นะครับเราได้เตรียมคอร์สที่เนื้อหาเนี่ยเข้มข้นมากๆเลยครับแล้วก็มีการอัปเดตข้อสอบนะครับให้เป็นข้อสอบแบบใหม่ล่าสุดนะครับให้กับน้องๆทุกคนนะครับผมแล้วก็เชื่อว่าน้องๆเนี่ยถ้าเรียนจบแล้วเนี่ยจะได้คะแนนครับการันตีได้เลยครับว่าคะแนนเนี่ยจะต้องถึงคณะในฝันของน้องอย่างแน่นอนนะครับแล้วเจอกันนะครับผม